ผมชิปไปแล้วครับผมก็มาเหมือนกัน
โอ้ยผมโดนไก่มันช็อตแน่เลย โอเคป้อมได้อยู่
เชื่อม3สยองขวัญกระตุกชักกระตุกจังหวะนี้ยืนยืน ยืนอยู่
โอ้ยเฮียตัวทองไม่กดไม่ทัน
ไอ้โอนี้นะครับโอนี้
620จังหวะนี้บอกเลยของเริ่มมีแล้วเวย์โปรตีนที่ญาติโยมถวายมาให้มันช่างเก่งกล้าจริงๆ
เย้
<laughs> พูดไปเรื่อยจัดนะ
<laughs>
พี่จำขอเชื่อมอมตะได้ไหม
ร่างขาวใช่ไหมครับจัดไปครับเชื่อมแล้วครับ
ใช่ครับ
<laughs>
โอ้ย หลอก
ไหนธรรมศาสตร์
<laughs> เฮ้ย
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
<laughs> โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยกันแล้วนะฮะและวันนี้ก็ถึงคิวอีกหนึ่งชิกิมิที่ต้องเรียกได้ว่าเห็นน้อยมากที่จะคนจับนะครับกับ ungaikyo นะครับก็เป็นชิกิมิประเภทแท้งเลนที่เอาไปครับได้เป็นส่วนของเลน top นะครับผมขออนุญาตของตัวนี้นะครับ3ลูกไฟนะเอาจริงมันควรเป็น4ลูกไฟอะจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนเป็นในส่วนของการยืนค้ำให้เพื่อนแล้วก็ตัวเนี้ยมันเปรียบเสมือนเหมือนมี HP อยู่2หลอดได้เลยนะครับเพราะถ้าอีกร่างนึงถูกทำลายอีกร่างนึงก็จะเด้งมาทันทีนะครับผมแต่ละร่างเนี่ยก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปเลยนะก่อนจะไปเริ่มไกด์นะครับผมก็ต้องบอกเลยตอนนี้ผมนานที่จะจับมากแล้วก็เป็นอีกตัวที่ผมอาจจะดึงประสิทธิภาพมันไม่ได้สูงสุดก็เป็นได้ถ้าตรงไหนผิดพลาดช่วยกันคอมเมนต์เสริมผมได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของการอธิบาย skill ของตัวนี้กันเลยนะฮะ Let's go โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครอย่างเช่นเคยกันเลยนะฮะจุดเด่นนะครับหยินหยางเคียงคู่คือตัวเราจะมีทั้ง2ร่างนะครับผมก็คือร่างสว่างและก็ร่างขอเรียกว่าร่างมืดกับร่างสว่างกันแล้วกันนะโดยแต่ละร่างนะครับจะใช้ HP แยกกันนะครับแต่โบนัส HP จะลดลงนะครับ 35% เมื่อร่างใดร่างหนึ่งถูกสังหารนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีกร่างทันทีและตัวของเรานะครับจะไม่สามารถใช้อีกร่างได้นะครับผมจนกว่า HP อีกร่างนะครับจะฟื้นฟู HP ถึง 75% และทุกครั้งที่เราสร้างความเสียหายได้นะครับจะทำการฟื้นฟู HP ให้กับอีกร่างนึงนะครับมาเดี๋ยวผมขอเริ่มด้วยที่ skill ของร่างขาวก่อนละกันเนาะ skill ที่1ของร่างขาวนะครับตะวันจันทราเมื่อเรากดใช้นะครับผมจะทำการเปลี่ยนเป็นร่างดำทันทีนะครับแต่จะมี passive เพิ่มเติมก็คือทุกครั้งที่เราทำความเสียหายได้แต่ละครั้งนะครับผมจะทำการสะสม stack เมื่อ stack ครบ6ครั้งนะครับการโจมตี3ครั้งแรกจะทำการตีเร็วขึ้นแล้วก็จะตีเป็นทะลุออกไปนะครับผมจะรับเอฟเฟกต์เจาะเกราะได้นะสร้างเป็นความเสียหายเวทนะครับ skill ที่2ดอกบัวเมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการชาร์จพลังดอกบัวใส่พื้นที่ที่เรากำหนดนะครับสร้างเป็นความเสียหายเวทและศัตรูที่โดนนะครับก็จะโดน slow อีก 50% ความเสียหายนะครับสามารถเพิ่มเติมได้ตามจำนวนระยะเวลาที่เราชาร์จนะครับยิ่งชาร์จนานก็ยิ่งแรงขึ้นนะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 50% เช่นกันนะครับ สังเกตตรงขีดหลอดข้างล่างนะครับนั่นก็คือสูงสุดของการชาร์จสกิลนี้แล้วนะครับสกิลที่ 3 บัวคู่สารณะเมื่อเรากดใช้นะฮะจะทำการเรียกดอกบัวคู่มาข้างๆเรานะครับผมและก็จะทำการรวบใส่เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้ามาอยู่ในตรงกลางนะครับผมสร้างความเสียหายเวทหากรวบได้มากกว่า2ตัวขึ้นไปนะครับก็จะโดนเอฟเฟกต์ stun เพิ่มเติมอีก1วินาที Ultimate Skill นะครับทะเลทุกข์แปรปรวนเมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการบันทึกตัวเราและก็พันธมิตรรอบตัวเรานะครับและทิ้งภาพไว้ในตำแหน่งที่บันทึกนะครับนาน8วินาทีขณะที่สกิลยังมีผลอยู่นะครับผมจะทำให้ตัวของฝ่ายเรานะครับได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 200% และเมื่อฝ่ายเราได้รับความเสียหายขั้นรุนแรงนะครับผมจะทำการกลับไปยังตำแหน่งเดิมที่บันทึกไว้แล้วก็จะทำการฟื้นฟู HP เท่ากับจำนวนที่เราบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ร่างมืดกันเลยนะครับสกิลร่างมืดสกิลแรกนะครับผันแปรเมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการเปลี่ยนเป็นร่างสว่างทันทีนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะส่วน passive เพิ่มเติมนะครับผมจะเหมือนร่างสว่างเลยนะครับเมื่อเราทำการสร้างความเสียหายแต่ละครั้งนะครับผมจะทำการสะสม stack เมื่อครบ6ครั้งแล้วนะครับการโจมตี3ครั้งแรกจะเร็วขึ้นสร้างความเสียหายรอบๆเป้าหมายที่เราโจมตีใส่อีกนะ ร่างนี้นะครับจะตีเป็นแบบ AOE นะครับสกิลที่2นะครับวัฏจักรเมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการเรียกลูกประคำออกมา6อันมารอบๆตัวเรานะครับเมื่อลูกประคำโดนศัตรูนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายและก็จะหายไปทันทีเลยนะครับแล้วก็จะทำการ slow ใส่เป้าหมายที่โดนอีก 20% สกิลนี้นะครับสามารถกดค้างได้เพื่อเป็นการชาร์จแล้วก็เพิ่มรัศมีของสกิลนี้ได้นะครับผม สกิลที่3นะครับบัวพริบตาเมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการปล่อยดอกบัวออกไปยังทิศทางที่เรากำหนดนะครับเมื่อกดใช้สกิลอีกครั้งนะครับจะทำการวาร์ปไปตำแหน่งที่ดอกบัวอยู่และทำการสร้างความเสียหายเวทรอบตัวตัวของเรานะครับจะรับเอฟเฟกต์ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 30% และทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้โดนเป้าหมายศัตรู1ตัวนะครับผมอันนี้นับเป็นต่อตัวนะก็จะได้รับโล่อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ เอฟเฟกต์โล่ตรงนี้นะครับสามารถซ้อนทับได้สูงสุดอยู่ที่3ขั้นนะ Ultimate Skill นะครับของเมฆว่างเปล่าเมื่อเรากดใช้ครับจะทำการสร้างความเสียหายเวทแล้วก็บันทึกชิกิมิศัตรูรอบตัวเรานาน3วินาที เมื่อศัตรูออกจากรัศมีที่เราบันทึกไว้นะครับขณะที่สกิลยังมีผลอยู่นะจะทำให้ศัตรูนะครับถูกดึงกลับมายังตำแหน่งที่เราบันทึกไว้และโดนเอฟเฟกต์ตึงร่างอีก 0.75 วินาทีโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลสกิลของตัว ungaikyo หน้าที่ของ ungaikyo นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะถอดสมองเล่นก็ได้นะเพราะมันเป็นตัวที่เปิดไฟให้กับเพื่อนก็ได้หรือจะทำการยิงคำไฟให้กับเพื่อนก็ได้นะครับเพราะ late game ตัวนี้ค่อนข้างที่จะถึกเอาเรื่องเลยนะครับแถมยังมีทั้ง2ร่างอีกบอกเลย HP 2 หลอดเหมือนตีบอสอะไรประมาณนี้นะ combo ของ ungaikyo นะครับก็ร่างสว่างถ้าที่ผมไปแกะมาก็จะมีประมาณนี้นะจะมีทั้ง2ร่างเลยนะครับแต่ขอเริ่มที่ร่างสว่างก่อนละกันนะร่างสว่างนะครับจะทำการชาร์จ2นะครับจากนั้นเมื่อ2ครบกำหนดแล้วแล้วก็ปล่อยสกิลต่อด้วยสกิล3ทันทีเลยนะครับเพื่อเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องและก็ chain CC ไปในตัวด้วยนะครับจากนั้นตีปกติ แล้วก็ใช้ในส่วนของ passive ต่อศัตรูอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ skill ร่างสว่างจะใช้เคลียร์ creep ได้ดีกว่าร่างมืดนะครับส่วนต่อมาจะเป็นร่างมืดนะครับร่างมืดนะครับจะเน้นใช้ลูกประคำนะครับทำการกดเล่นป่วนศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill 3นะครับสามารถพุ่งไปทำจังหวะได้นะครับ ulti ร่างสว่างก็จะเป็น ulti ที่ใช้แบบประกันชีวิตเพื่อนประมาณนั้นเวลาแบบทีมเราโดนโถมอย่างเงี้ยแล้วก็กด ulti ให้กับเพื่อนพยายามกดในจังหวะแรกๆนะครับแบบมั่นใจว่าเออจังหวะเนี้ยเรา fight แน่นอนส่วนในร่างมืดนะครับพยายามกดใช้ในจังหวะที่เราจะทำการ set fight ให้กับเพื่อนอารมณ์แบบพุ่ง3ไปแต่ถ้าศัตรูมันยังอยู่ลึกไปอีกแล้วก็แฟดปุ๊บแล้วก็กด ulti ประมาณนี้มันจะเป็นการ set fight ให้กับเพื่อนได้ประมาณนึงนะครับ item ของ ungaikyo นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยนะตัวนี้ออก item แบบยืนให้เพื่อนจ๋าๆไปเลยนะอาจจะมีกองเผาช่วยเคลียร์ creep หน่อยที่เหลือก็อันเนี้ยอย่างเหรียญรีเลือดก็เอาไว้รีเลือดให้เราแต่ละร่างกันให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยขึ้นนะครับที่เหลือก็ตามสถานการณ์เกมเลยนะอาจจะออกตัดเลือดช่วยเพื่อนก็ได้นะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลของตัว ungaikyo ช่วงต่อไปจะเป็นช่วง gameplay ของ ungaikyo เลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกัน
อัญเชิญพระไตรปิฎก
<laughs>
โยมพี่ก็ต้องกดลิงก์อะไรอย่างนั้นนะ
แต่อันนี้เป็น โอ้ยเนี่ยลิงไปเลยล่ากอะนะ
โอ้โฮ
เออมันต้องอย่างนี้ไก่ไก่เฮีย
อา <chuckles> ไก่เลนบนก็มา
กูเล่นในตัวฮาคุโร่ทีไรแค่มีแต่ตัวพุ่งทั้งนั้นเลยโอ้ย
มาโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ gameplay ของพี่เหม่ง2สีของเรากันนะครับผมดูดิ skin ผมมันโชว์ไหล่ด้วยเซ็กซี่บอฮาคุโระข้างๆยังอายอ่ะบอกเลยความงามระดับพระเจ้า
กูเจอไก่แล้ว
มา Chicken and the Bug Bug
เก็ตอาจจะบอกว่าพูดเยอะไม่พอพูดไปเรื่อยนะตอนเนี้ย
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อ
โอ้โฮลูกประคำผมทำอะไรมันไม่ได้อะขนไก่มันยังแรงกว่าอีกอะ
มันเทรดยากอะไก่
มัน nerf แล้วนะ
ปิ้วๆๆๆๆโอ๊ย
เดี๋ยวแก๊งบนบ่อยๆอันดับแรกกูแกงกลางก่อนเลย ตาแล้วถ้ามึง ไอ้น้ำแข็งใส
<chuckles> ป่าเติมอีก
ใส ใส
รออยู่ร
<chuckles>
ใส
ออยู่รออยู่ เพื่อนมาเพื่อนมา
ใส
โอ้ยจังหวะเมื่อกี้ใจตกอยู่ในตาตุ่ม <chuckles>
อืม ล่อให้มันใช้พุ่งเลยครับเดี๋ยวผม จะ skill ไว้พี่ผมจะ skill
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
อือฮึ
ได้ครับ
จัดไป
อ้าว
ไม่อีก4 นาที 15
ดู
โอ้ย
แลแลดูทรมานนะข้างล่าง
ไม่พักเลยอ่ะไอ้โอเทงูอ่ะโอ้ย โอ
ป๊อปดูป๊อป
ยโอ้ยนี่ก็ยิงจังโอ้ย
แข็งใจไว้ป๊อปไปโยไปโยไปโย
อืมอืม เออแข็งอยู่เนี่ยแข็งใจอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อกำลังจะพูดเลยอะไรแข็ง
<chuckles>
มันแฟดยังอะโอเคมันแฟดแล้วพี่
เออ double flat
<laughs> ไม่พูดให้มันเร็วๆกว่านี้
double flat เออ
พูดแล้วเสียวแฟดเลย
<laughs>
เดี๋ยว double flat
พระเอกไปแล้วพระเอกไปแล้ว
อะไรฮะ
สวยสวยพี่สวยสวยสวยพี่ป๊อปเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
อืม อืมอืม
เอาให้หมดเอาให้หมด
พระเอก
อืม
เออ
มาแล้วพระเอกมาแล้ว
อืม
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อืม
<chuckles> พระเอกมาทำไม
นี่
อื
ไอ้
ม
สอน
เต็มข้อ
พระเจ้า
เต็ม
บอกเลยสอน
บิ
ข้อ
พระเจ้า
วเดอะซัน
คนละเกมเว้ย
ไม่นะอสังหาของข้าไอ้กุฏิกูท่องไว้เพื่อคนดูต่อให้เราเล่นมันไม่เป็นแค่ไหนท่องไว้เพื่อคนดูแต่คนดูบอกถ้าเองเล่นไม่เป็นเองก็ไม่ต้องฝืนแหวะกลางกูแตกอีก
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ไปเลยไปอยู่ไปอยู่ได้ไปอยู่ได้โอ้ย เก้า
เอ้ยปกป้องว่ะปกป้องว่ะ
เวทดิรออะไรอ่ะ เวทดิรออะไรอ่ะโอ้กูตายเหี้ยแม่งจูงควายกูเนี่ยคือควาย
<chuckles> ตัวของผมเนี่ยต้องรอของแล้วก็ยืนท้ายเกมอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับ โอ้สี่ตัวไอ้เหี้ยเยอะเหลือเกินพ่อคุณ
<chuckles> ชิปผมอีก3 วิ
โอ้ยโอนี้มา โอ้โหไม่เคยเล่นกันไง onmyoji arena ฮะ
ผมไปครับผมไปผมไปแล้วผมไปแล้วมาอีกทำไมเนี่ยทีมไม่พร้อม
ไอ้นี่
มาเร็วผมพร้อม
โอ้ย
ไปเลย
จับ
ผมจัดหมดแล้ว
สวยครับโอ้โห
แข็งอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ฮิโรนะเนี่ยมัน
ถอย <chuckles> ถอยก่อนก็ได้ถอย
ตัวแม่งถอดสมองเหลือเกิน
<chuckles>
โอ้ย
บนผมน่าจะแตกฮะ
เอาเลยป่ะเนี่ยไหนๆก็มาแล้วอะ
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอันนี้เลยแล้วกัน เหือกุฏิผมบินไปแล้วไก่หายนะไก่หาย
ได้อยู่พี่ได้อยู่
ไก่ผมหลุดคอกไปแล้วออกมาเอาบนอยู่นี่หว่า
ลองดูลองดู
เอาว่ะสูสีเฉยสี่สี่ว่ะ
อืม
สี่สี่
เมมอยู่เมมอยู่
แต่สกอร์ผมยัง0-0อยู่เลยเนี่ยชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้วสงสัยจะต้องตีไข่แตกโดยการไปแจกหยอกหยอก
เออใจเย็นใจเย็น ไปเลยไปเลย
สวยครับยังได้ assist อยู่เฮ้ย
โอ้ยปัดเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะผมไปครับผมไปผมไป
เอาว่ะแฟดว่ะ โอ้ยแฟด แฟดสิแฟดสิครับแฟดด้วย
โอ้ยป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปไม่ค่อย work เอ้ยพี่
ยังไง
อันนี้มันยึกยักยึกยกยึกอะ อยู่ก็หายไปเลย
ไปอยู่กลางอะคุณแชมป์บอก
ไปอยู่พี่ไปอยู่
พันแน่
ผมไม่มี ulti นะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ผมรอดผมรอด รอดไอ้เหี้ยแล้วครับ
ลุมมันลุมมันไอ้หมาบุ้งไอ้หมาบุ้ง เฮ้ยอย่าเมินพระอย่าเมินพระ
เอ้ยไกลมา
พระต้องการใครสักคนขอสักคนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้มันไม่มีอะไรเลยนะปลาขนนกอย่างเดียวเลย ไอ้ห่า
แต่มันก็เรื่องเยอะ
ทำอย่างอื่นอะไรเป็นบ้างไหม โดน
ไก่ขึ้นบนนะครับไก่ขึ้นบน
วันนี้อันติแล้วฮะ
น้องบ้านก็รีบวางบ้านแล้วเกิน โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหไปถึงขนาดนั้น ผมวาร์ปตามไม่ได้เดี๋ยวผมกัดป้อมให้แล้วกันฮะ
สวย
สวยครับ
เอาหมาได้พี่หมาแหลมคนเดียวได้บ้านยังได้เลย
โมมิจิเราโดนอยู่วะ
สวยมาก
ไก่มาบนฮะ เอาเวล่ากูมีของแล้วไก่วาร์ปไปล่างนะฮะ
ไก่ชิป
ผมชิปไปแล้วผมก็มาเหมือนกัน
โอ้ยผมโดนไก่มันช็อตแน่เลย เอความได้อยู่
เตรียมสามสยองขวัญกระตุกชักกระตุกจังหวะนี้ยืนยืน ยืนอยู่
โอ้ยเฮียตัวทองไม่กดไม่ทัน
ไอโอนี้นะครับโอนี้โอนี้
620โอ้นี่ไปนู่นแล้ว
อ๋อโอนี้เวท โอนี้เวทผม
จังหวะนี้บอกเลยของเริ่มมีแล้วเวย์โปรตีนที่ญาติโยมถวายมาให้มันช่างเก่งกล้าจริงๆ
เย้
<laughs> พูดไปเรื่อยจัดนะ
<laughs>
อยู่เราไม่อยู่ละ
น่าจะขึ้นมาบนนะครับน่าจะนะสำหรับโผล่ล่าง5 <chuckles> คุณป้อมบอกอ้าวไหนอยู่บน <chuckles> แน่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอนี้
ไปตอนอยู่ไปตอนอยู่ไปได้ไปได้ครับไปได้
โอนี้กับ โอนี้กับซับแล้วก็ AD
ไก่อยู่ล่าง
งงดิกูอันติไปตายงงดิมึง
โอ้ยูกิมาดีแล้วเนี่ย
ตัวนี้มันปกติก็ไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยแล้วถ้าใครไม่รู้ skill นี่บอกเลยซื้อ skill ดีจัดเลยนะตัวนี้ I need more whey protein ผมกำลังไปฮะ ulti มีแล้วแฟดมีแล้วด้วยบอกเลยเชื่อม5สยองหมัน
เยี่ยมมากสยองหมันไปครับไป ไปแล้วเชื่อมาสยองหมัน
อืมทีมไม่พร้อม <chuckles> โอ้โฮถ้าเชื่อมจังหวะเมื่อกี้นี่หมด <chuckles>
บินอยู่บินอยู่บินอยู่
พี่แอมขอเชื่อมอมตะได้ไหม
แต่ร่างขาวใช่ไหมครับจัดไปครับเชื่อมแล้วครับ
ได้ครับ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
<laughs>
เอ้ย โดนหลอก
ไหนธรรมศาสตร์
<chuckles>
กูโดนหลอก
เฮ้ย
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
<chuckles> มึงหนีไปไหน
กูโดนเกลียน
ตามต่อเลยคุณแชมป์ผมกำลังไป
โอเคครับ เฮ้ยมึงหนีอะไรล่ะฮะ
โอ้ยแฟดกันหมด
มึงไปไหนจ๊ะ
แฟดกันหมด
โอ้โหเวโปรตีน
มึงไปไหน
ขอบคุณเวโปรตีน
เออโอนี้มึงอันติไม่ได้
บอกเลยยืนทั้งวันพระธรรมสมจังยังเรียกพี่ เฮ้อกูยังไม่ตายเอื้อนี่บัฟปลาดุกขั้น3บอกเลยเวโปรตีนชั้นเลิศ
ครับ ไอ้เชี่ยเลือดนำคุณแชมป์อะเลือดผมอะ
เอ้ยใครโดนใครโดนไหวไหวไหมครับไหวไหม
ตัว
เออว่ะ
ไหวครับโอ้ชิวๆเลย
อื้อฮือเตะดาบบินบอกเลยจังหวะนี้
วิว
<chuckles> สนุกสนุก
ไปแล้วโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวมึงไปเจอไก่ดิ
<laughs>
มันจะล้างมลทินไก่ Come on อะไรไก่กูถึกกูถึกกูถึกมึงเล่นผิดคนไรไก่
โล โลโล่งทำไม
กูถึกกูถึกไอ้ไก่อะไร อะไรไอ้ไก่
<chuckles>
กูถึกกูถึกมึงดูกูด้วยกูออกของอะไร ใครก็ได้มาช่วยตีหน่อยนะ
<chuckles>
ไหวชิวไหวชิว
อยู่อะไรยังไม่ครึ่งหลอดเลยเนี่ย
อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการแม่งตีอะไรกูขนาดนี้เนี่ยโอ้ยชีวิตนี้กูไม่เคยรุมพระเลยไงเนี่ยกูมึงบาปกันแน่ อืมอะไรวะนั่นน่ะอะไรนั่นน่ะอะชวะอะชวะ
โอ้ยไม่ตาย
เออ <chuckles> โยนแล้วโยนแล้ว
เหี้ย เหลือเกินตายอยู่
โอ้โยนครับโยน report ครับ report
ไอ้นายตัวประกอบอะ report กันเลยไอ้คนนั้น
โอ้โห
<chuckles>
ไอ้คนนั้นมาเบียดผมพี่
พูด <chuckles> พูดงี้เดี๋ยวไม่แบ่งเวให้แล้วนะ
ไก่
ไม่เห็นคุยเลย
มึงบินหนีเลย <chuckles> กลัวแล้วนะ
มึงไปไหนไอ้ไก่ เออไก่เอ้ย
รู้สึกเหมือนมีตัวเนียนล่างอยู่ครับผมกัน มานี่ไอชิวาว่า
โอ้ชิวว่าเข้ามา
หนีไปไหนบอกเลยเบ่งกล้ามยืนใส่หมดอะ นี่เลือดหรือบาร์โค้ดเองไม่มีแฟดพี่จำได้ไอ้หนุ่ม
โอเคแฟด
<chuckles>
ม่วงอยู่ปะ
มึงเรียกซับมาช่วยเลยเหรอฮะเรียกซับมาช่วยเหรอของแค่เนี้ยหือหือเจอพลังคาเมคาเมห้า
<laughs> อะไรไก่ออกมานี่ไก่
ที่เหลือเพื่อนมาช่วย
มึงยังไง เหี้ย
ไม่ผมเล่นชิงช้าสวรรค์กับโอเทงูอยู่ผมไปช่วยไม่ได้ อือฮึ
มันจะเกิด สูสีเฉยว่ะมาโอ้โหยเกมเป็นคุณภาพ
ถ้าผมไม่ได้หยิบพระมันก็ไม่ได้สูสีขนาดนี้หรอกบอกเลยจบไปนานแล้ว
ไปเอาหมาเลย
เฮ้ย
ไปเวเข้มเลย
หมายถึงเราแพ้
มันตีอันนี้อยู่นะ
เออ
ฮะ
ตีเนียนอยู่ปล่อยไปก็ได้ครับฝืนไปเราก็แพ้อยู่ดี
เกิดแล้วอะรอดูกันนะ ยิงสตันไปละ โดนตัว ได้ปะ
โอ้ยมันได้เหรอพี่
โอ้โฮมันได้ครับ
แต่ว่าน่าจะไม่ได้ใช้นะ
แต่ teamfight เราชนะนะครับ
สวยก็ไม่ได้
สวยละ
ไอ้ไงบอกนะบอกเลย
ใช้
เฮ้อ โอ้โฮยอมแพ้
อ่ายอมเลย
อ้าว
เลยโอ้โฮ
อะไรอ่ะเดี๋ยวไว้
พกเองอะยังเด็กเยี่ยงนัก
ไฟเดียว
ไปเดียว นี่
เฮ้ย
ไอ้ว่ะ
พี่แชมป์เก่งเกิน
นี่ขนาดซื้อจังหวะไอ้นี่ ulti แล้วนะเนี่ยผมขออมตะหน่อยครับ <chuckles> ตึงเอาเรื่องนะเกมนี้โอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปในส่วนตัวของ
อ่า
ungaikyo กันเลยนะโอเคครับเป็นบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง ungaikyo ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งชิกิมิที่เก่ง teamfight แบบมากๆเลยนะครับและยิ่งถ้าเราไปแบบปาร์ตี้ทีม3ทีม5ก็จะทำให้ตัวนี้ดึงประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับเพราะมันมีการ call เกมเกิดขึ้นนะแต่ถ้าสำหรับสายโซโล่เนี่ยผมยังมองว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโซโล่ยากนิดนึงเพราะตัวนี้มันทำอะไรด้วยตัวเองค่อนข้างที่จะยาก skill ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกอำนวยให้กับ teamfight หรือให้กับเพื่อนมากกว่า ถ้าจะเล่นโซโล่และอยากเล่นแท้งผมก็อยากจะแนะนำให้ไปเล่นแท้งตัวอื่นน่าจะโอเคกว่านะครับแต่ถ้าจะฝึกเล่นก็ฝึกได้นะครับตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวที่มันอยู่ในระดับยากนะครับและตัวนี้เนี่ยบอกเลยเลยว่ายืนแบบยืนมันจัดๆเลยนะ late game เนี่ยถึกก็โคตรถึกแถมยังมีให้ P2 หลอดอีกผมนึกว่าตีบอสในเกม RPG เนี่ยโอเคหวังว่าผมจะอธิบายได้เข้าใจแล้วก็เล่นได้โอเคนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนสามารถเสริมหรือแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับโอเคสำหรับผมก็จะมีประมาณนี้นะถ้าชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเคผมไปละเจอกันฮะ
เจอกันในเกมต่อไป